ก็กลับมาเจอกับผมเช่นเคยนะครับบอล MLM Learning ผมนะฮะเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเครือข่ายและหลงไหลในการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างยิ่ง ซึ่งการหลงไหลในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย หลายๆท่านอาจจะคิดว่าผมเนี่ยหลงไหลจากรายได้ที่เกิดจากมันถูกไหมครับ แน่นอนครับผมปฏิเสธไม่ได้ว่าผมหลงไหลในรายได้นั่นคือส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมหลงไหลยิ่งกว่าก็คือ ที่มาของรายได้รูปแบบของเขาเนี่ยมันมีรูปแบบที่แตกต่างกับ งานทั่วไปนะครับยังไงครับ รูปแบบรายได้ที่ผมทำในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันคือคือรูปแบบแบบ passive income แต่งานทั่วไปที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันก็คือ active active income กับ passive income มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ตัว active income เนี่ยถ้าพูดภาษาชาวบ้านให้เราเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือเราจะต้องออกแรงใช่ไหมครับ ออกแรงเอาแรงเรานี่แหละเอาความรู้เอาเวลาของเราเนี่ยใส่ตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วเอาไปขายขายแรงขายเวลาให้กับนายจ้างของเรา และสิ้นเดือนนายจ้างจะจ่ายเงินให้เรา อาจจะจ่ายเป็นสัปดาห์หรืออาจจะจ่ายเป็นเดือนก็แล้วแต่บริษัท แต่นี่คือโมเดลทั่วไปของ Active Income แต่ Passive Income เนี่ยมันต่างกันอยู่นิดนึงก็คือว่าเราเอาตัวเราเองเนี่ยแหละครับ ไปลงแรงเหมือนกันนะ ลงแรงเหมือน Active Income นะครับ แต่ลงแรงแค่ระยะเวลาหนึ่งอาจจะเป็น หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี หรือ เจ็ด ปีก็แล้วแต่ และหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากปีที่ หนึ่ง ปีที่ สาม ปีที่ ห้า หรือปีที่ เจ็ด เนี่ย ธุรกิจตัวนี้มันจะรันด้วยตัวมันเอง แล้วก็ generate รายได้ให้เราเนี่ยโดยที่เราเนี่ยทำงานน้อยลง ดังนั้นตัว passive income เนี่ยนะครับเขาบอกว่ายิ่งทำนานเท่าไหร่เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดระยะเวลาในการทำงานได้มากขึ้นเท่านั้น นี่คือที่มาของ passive income และก็นี่เป็นที่มาที่ทำให้ผมหลงไหลในโมเดลของธุรกิจนี้นั่นเองนะครับ เรามาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันดีไหม ผมพูดให้ทุกท่านฟังนี้แล้วกัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยผมปลูกถั่วงอก ฝั่งหนึ่งผมปลูกทุเรียน ทุกท่านสังเกตไหมว่าไอ้ถั่วงอกเนี่ยนะครับ เราก็เห็นกันอยู่ทั่วไปแหละ ทุเรียนเราก็เห็นกันอยู่ทั่วไปแหละ แต่บางคนมองไม่เห็นความแตกต่างว่า เอ๊ะทำไมคนคนนี้ถึง ปลูกแต่ถั่วงอกไม่ปลูกทุเรียนทำไมคนคนนี้ปลูกทุเรียนไม่ไม่ปลูกถั่วงอกล่ะ เพราะมุมมองของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนที่ปลูกถั่วงอกเนี่ย คนเหล่านี้ถ้าเปรียบเทียบไปเห็นภาพก็คือการทำงานแบบเราปลูกเนี่ยนะครับสามวันเราได้ผลผลิตถูกไหม พอสามวันได้ผลผลิตมันหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า หลังจากวันที่สามเราก็ต้องปลูกมันใหม่ถูกไหมครับ เพราะเราขายมาเรียบร้อยแล้วได้เงินกลับมาเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเราเอาแรงเราเนี่ยไปขายทุกๆวัน วันใดวันหนึ่งที่เราหยุดหรือเราทำไม่ไหว เราก็ไม่มีรายได้จากการขายถั่วงอกถูกไหมครับ แต่ทุเรียนเนี่ยเราอาจจะลงทุนในระยะเวลาเนี่ยช่วงเวลาหนึ่ง เช่น ห้า ปี เจ็ด ปีก็ว่ากันไป ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันดีขึ้น บางสวนอาจจะให้ผลผลิตภายใน ห้า ปีก็ได้ หลังจาก ห้า ปีก็สร้างเป็น passive income ให้เราได้เหมือนกัน การปลูกทุเรียนเนี่ยหลังจาก ห้า ปี เจ็ด ปีแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปลงทุนในการซื้อต้นพันธุ์ ไม่ต้องไปลงทุนกับการซื้ออุปกรณ์ เราอาจจะลงทุนแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะ เช่นการใส่ปุ๋ยการรดน้ำอันนี้เราก็ทำเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วถูกไหมครับ มันไม่ได้เป็นการลงทุนเพิ่มทุกๆเดือนทุกๆปี มันสิ้นสุดแค่นั้น ดังนั้นหลังจากปีที่เจ็ดเป็นต้นไปแล้วเมื่อทุเรียนเขาให้ผลผลิต ไอ้ทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหลังจากปีที่เจ็ดมันให้ผลผลิตแล้วมันจะตายในปีนั้นเลยปีที่แปดต้องปลูกใหม่ไม่ใช่ครับ มันก็จะให้ผลผลิตแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าต้นเขาจะหมดอายุ ซึ่งต้นของเขาเนี่ยกว่าจะหมดอายุเนี่ยมีอายุนานมากนะครับ บางสวนเนี่ยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีก็ยังอยู่เลยนะครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราลงแรงน้อยๆเนี่ยนะครับ เราปลูกนะปลูกถั่วเขียวแป๊บเดียวเราได้ผลผลิตได้เงินเลย หยุดเมื่อไหร่ รายได้หดหายตอนนั้นเลย ทุเรียนลงแรงนานกว่าถั่วงอกอย่างเห็นได้ชัด แต่หลังจากที่เราลงแรงไปสักพักหนึ่งแล้ว มันสร้างรายได้ให้เราได้ทุกๆปีกลับมา ถ้าเป็นท่านท่านอยากจะเลือกแบบไหนล่ะครับ Active Income หรือ Passive Income ผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเท่านั้นนะครับว่า Active Income กับ Passive Income เนี่ยมันเป็นแบบนี้ หลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะได้แบบ Passive Income ถูกไหม การสร้างรายได้ให้แต่ละคน แต่ก็นั้นคุณเชื่อไหมล่ะครับว่าโมเดลของธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้เอาไปใช้กับการปลูกต้นทุเรียนเท่านั้น โมเดลของธุรกิจเนี่ยนะฮะมันสามารถไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ กลับมาที่ Passive Income นะครับ ผมจะพูดเฉพาะ Passive Income นั้นนะฮะหลังจากนี้ ก็คือ Passive Income เราจะต้องสร้าง Asset หรือสร้างเขาเรียกว่าตัวผลิตหรือตัว generate เนี่ยหรือเครื่องเครื่องจักรผลิตเงินเนี่ยให้เราก่อนถูกไหมครับ ซึ่งการสร้างของแต่ละคนเนี่ยก็สร้างที่แตกต่างกัน ถ้าท่านสร้างเครื่องเล็กๆเนี่ยที่ได้ passive income น้อยๆเนี่ยมันก็จะสร้างเสร็จไว แต่ถ้าท่านอยากได้เงินที่เยอะๆหลังจากที่สร้างเสร็จเนี่ยท่านจะต้องสร้างเครื่องจักรที่ใหญ่ เราก็อาจจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอยากจะได้เงินเดือนเอาผมตั้งต้นให้แบบนี้ละกันคิดง่ายๆเลยเป็นเลขกลมๆ ผมอยากจะได้เดือนละแสนต่อเดือนจาก passive income ถ้าผมไปลงทุนในในอสังหาละกันนะครับ เช่นคอนโดปล่อยเช่าสมมุติผมเก็บค่าเช่าได้เดือนละหมื่นต่อห้อง ถ้าผมอยากได้หนึ่งแสนเนี่ยผมจะต้องมีกี่ห้องครับสิบห้องถูกไหม แล้วมองกลับไปที่ว่าเอ๊ะไอหนึ่งห้องเนี่ยเวลาเราจะเข้าไปซื้อ เราจะต้องสร้างมันเนี่ยหรือลงทุนกับมันเนี่ยเท่าไหร่ ผมเฉลี่ยเป็นเลขต่ำๆเลยละกันก็คือห้องละสามล้าน ถ้าอยากได้สิบห้องก็ต้องมีกี่ล้านครับสามสิบล้าน ถามกลับมาที่ตัวเราเงินสามสิบล้านเราสามารถหาได้ไหมณวันนี้เพื่อไปลงทุน passive income ตัวผมเองคือชนชั้นกลาง และผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังฟังอยู่ก็อาจจะเป็นระดับชนชั้นเดียวกับผมก็คือชนชั้นกลางถูกไหมครับ ดังนั้นชนชั้นกลางเนี่ยเราไม่สามารถเอาเงินเยอะๆขนาดนั้นเนี่ยไปลงทุนสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ในทันทีทันใด ยกเว้นจากเรามีเงินเหลือเฟือที่จะไปลงสามสิบล้านในพวกนี้ก็ไม่สะเทือนอะไร อันนี้มันก็น้อย แต่เราพูดถึงคนส่วนใหญ่กันดีกว่าเนาะ ถ้าลงทุนในห้องเห็นไหมครับ เราสร้าง asset เนี่ยเครื่องใหญ่พอสมควรนะสามสิบล้านเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยกินค่าเช่าค่าเช่าค่าเช่า แต่มีข้อแม้เดียวนะครับว่าไอ้ asset ตัวเนี้ยเราจะต้องไม่ไปกู้นะ เราจะต้องเอาเงินสดไปลงทุนตู้มนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากู้เนี่ยนะครับ มันจะมีอัตราดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ไอ้ passive income ที่มัน generate มาได้เนี่ย มันจะไม่ได้ หนึ่งหมื่น เป๊ะแล้ว ดังนั้นมีข้อแม้เดียวก็คือลงเงินสด ท่านคิดว่าท่านไหวไหม ถ้าไหวก็คือจบลงทุนได้เลยนะครับ แล้วท่านจะได้เดือนละแสน แบบถัดมานะครับ หลายๆท่านก็นิยมนะครับ หลายๆคนก็คงได้เห็นแหละ สมัยก่อนเนี่ยมันมีคำกล่าวคำกล่าวหนึ่งว่าคนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น คุณว่าคำนี้จริงไหมครับ ผมบอกเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยจริงครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คนรวยเวลาเขามีตังค์เยอะๆเนี่ยนะครับ คนเหล่านี้ มักจะไม่ค่อยอยากจะเอาเงินไปลงทุนในการซื้อห้อง ไว้แล้วปล่อยเช่า เพราะอะไรครับ เขาไม่อยากจะมายุ่งยากเกี่ยวกับการ หนึ่ง จ่ายค่าน้ำค่าไฟ สอง ต้องมานั่งเก็บรายเดือนทุกเดือน สาม ต้องมารีโนเวทหลังจากที่คนนี้ออกแล้วให้คนใหม่เข้า เขาเขาไม่อยากยุ่งยากครับ คนมีเงินอ่ะเขาอยากจะทำอะไรแบบง่ายๆ การง่ายๆของคนมีเงินส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อหุ้นไว้ครับ หุ้นที่เขาซื้อส่วนใหญ่สมัยก่อนก็จะมีแบบหลายแบบนะครับ อาจจะมีหุ้นรายตัวนะครับ หุ้นในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยเหมือนที่เราซื้อขายกันทั่วไปนี่แหละครับ สอง ก็คือซื้อกองทุนนะฮะสามก็คือที่นิยมก็เป็นหุ้นกู้เนาะสมัยนี้นะครับ แต่หุ้นกู้ณวันนี้มันก็มีความเสี่ยงนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นข่าวนั่นแหละครับ หุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยครับมันก็จะมีการจ่ายปันผลตอบแทนที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเราซื้อหุ้นรายตัวและเรามีความรู้ความสามารถเพียงพอเนี่ยมันอาจจะสร้างรายได้ให้ท่านเนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับ บางคนเนี่ยเก่งมากๆเนี่ยอาจจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่พูดครับ เราจะพูดถึงคนกลางๆที่แบบเอาความเสี่ยงต่ำๆแล้วกัน เช่น ซื้อพันธบัตรอะไรเหล่านี้ก็ได้นะครับ จะให้ผลตอบแทนที่เท่าไหร่ก็ดูตามที่เขากำหนดเงื่อนไขว่าต้องซื้อกี่ปีให้ผลตอบแทนเท่านี้อะไรเหล่านั้นเป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะซื้อหุ้นที่เขาเรียกว่ากองทุนนะครับ กองทุนเหล่านี้มันจะจ่ายปันผลอยู่ประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตีกลมๆนะครับ อาจจะมีบวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะถึงหรือเกินกว่านั้นก็เป็นไปได้หมดนะครับ กองทุนเนี่ยมันจะจ่ายอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านอยากได้เดือนละแสนเนี่ย ท่านก็ลองเอาไปคูณดูสิครับ เอาเดือนละแสนคูณสิบสอง แล้วหารด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านจะต้องลงทุนอย่างน้อยเนี่ยครับ ผมเนี่ยกดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือท่านจะต้องลงทุนอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ล้านครับ ก็กลับมาที่ตัวเราอีก ไหวไหม ถ้าไหวก็จบ ถ้าไม่ไหวก็ปัดทิ้ง ทีเนี้ย ผมเนี่ยมากลับมามองในตัวผมเองนะ ผมมองว่า สามสิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน แบบเนี้ยผมไม่ไหวหรอก ผมเอาเงินมาจากไหนอะตัวผมเองก็เป็นชนชั้นกลางที่ยัง ทำงานพ่อแม่ต้องทำงานแรกอาจจะมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆแต่มันก็ไม่เพียงพอสำหรับการไปไปลงทุนขนาดนั้นหรอกนะครับ สิ่งที่ผมทำได้คือผมมองหาธุรกิจไงฮะ มองหาธุรกิจที่มันสามารถสร้าง asset เนี่ย ก็คือสร้าง มันสามารถสร้าง asset เพื่อที่จะ generate รายได้ให้เป็น passive income ได้ มันก็จะมาตกอยู่ที่ธุรกิจเครือข่ายนี่แหละครับ ยิ่งธุรกิจเครือข่ายสมัยนี้มันเป็นอะไรที่ลงทุนแบบน้อยสุดๆ บางบริษัทเนี่ยคุณเชื่อไหมสมัครสมาชิกฟรี คุณก็แค่ไปเรียนและเอาตัวเองไป ทำธุรกิจแค่นั้นพอนะครับ แล้วรายได้ก็กลับมาหาคุณเอง แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า affiliate ถูกไหมครับ การเป็นนายหน้าเนาะ เป็นนายหน้าให้กับสินค้าเช่น TikTok คุณก็ไปเอาลิงก์ตรงโน้นตรงนี้แล้วมาโพสต์ตามตรงโน้นตรงนี้ คุณอาจจะทำรีวิวสินค้าบ้างในบางครั้ง แล้วคุณก็โพสต์ลงคนซื้อสินค้าผ่านคุณผ่านชื่อของคุณ คุณก็ได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยครับ มันมีโมเดลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะ การทำธุรกิจเครือข่ายในปัจจุบันณวันนี้วินาทีนี้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายและก็ความเสี่ยงต่ำที่สุดแล้ว อยู่ที่ว่าท่านเนี่ยจะเห็นโอกาสหรือเปล่า บางคนเนี่ยนะครับไปทำธุรกิจเครือข่ายในทางที่ผิด ไปลงทุนหลักแสน หลักล้าน ผลสุดท้ายเอาสินค้ามาสต็อกในบ้านขายไม่ได้ นั่นคือโมเดลแบบเก่า โมเดลแบบใหม่เนี่ยบริษัทเนี่ยเขาช่วยเหลือเราทุกอย่างตั้งแต่หลังบ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างผมจะพูดให้ฟังนะ หนึ่งก็คือมีแผนการสอนงานที่ถูกต้อง สองก็คือเขามีการส่งสินค้าจัดส่งหรือสต็อกให้เราเนี่ยทั้งหมด เราทำหน้าที่อะไรครับ เราทำหน้าที่ข้อที่สามก็คือทำหน้าที่เนี่ย หาฐานลูกค้าหรือขยายทีมงานเพื่อที่จะเคลื่อนสินค้าออกจากบริษัทให้ได้แค่นั้น แต่การที่คุณเนี่ยจะเคลื่อนสินค้าจากบริษัทได้เนี่ยไปสู่ผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ผมพูดให้ทุกท่านฟัง ท่านจะต้องเอาตัวเองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ แล้วหากท่านอยากจะประสบความสำเร็จให้ไวที่สุด ท่านจะต้องศึกษากับคนที่มีความรู้ความสามารถหรือมีความชำนาญเท่านั้น ถ้าหากท่านไปตกอยู่ในบริษัทที่เขายังไม่มีความไม่มีความชำนาญเพียงพอ หรือไม่มีความเป็นมืออาชีพเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าเดิม จากคนเดิม จากบริษัทที่เขาเก่งนะ สมมุตินะ ก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ปีก็ก็ได้ passive เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านอาจจะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด ปี ถึงจะได้ passive อย่างกับคนคนนั้น กับอีกบริษัทหนึ่ง เห็นไหมนะครับว่าความแตกต่างมันอยู่ประมาณนี้นั่นเอง ดังนั้นการเลือกทำธุรกิจนะครับ หลักการเลยนะที่ผมใช้อยู่ตัวผมเองเลยหนึ่งผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมจะต้องทำด้วยความสบายใจ จะต้องไม่กดดันเร่งรีบจนเกินไป อันนี้ผมชอบ ผมก็เชื่อว่าทุกท่านน่ะคงจะชอบเหมือนผมเช่นเดียวกันถูกไหมครับ อะไรก็ตามที่มันเร่งรีบอ่ะมันเหนื่อยครับ พอมันเหนื่อยมันก็มีโอกาสจะทำให้เราเนี่ยคิดในทางที่ผิดพลาดได้ง่าย ดังนั้นทำแบบสบายๆครับ สองนะครับ ความเสี่ยงจะต้องต่ำ เหมือนที่ผมบอกเนี่ยบางบริษัทเนี่ยแค่สมัครสมาชิกเขายังสมัครให้ฟรีเลย แต่อะไรก็ตามที่ฟรีเนี่ยคุณเชื่อเถอะครับว่า มันมักจะมีข้อด้อยข้อ ข้อที่ทำให้เราเสียโอกาสเสมอ ซึ่งเราค่อยมาคุยกันวันหลังแล้วกัน ข้อที่หนึ่งนะ งานไม่เร่งรีบ ข้อที่สอง ความเสี่ยงต้องต่ำ ข้อที่สาม ก็คือสินค้าจะต้องตอบโจทย์ผู้บริโภค ถ้าเกิดเรามองว่าสินค้ามันตอบโจทย์ผู้บริโภคและมันสร้าง passive income ให้เราได้ คุณก็ลองไปศึกษาดูก็ไม่ไม่ผิดถูกไหมครับ การศึกษาเป็นอะไรที่ฟรีครับ การศึกษามันไม่ต้องจ่ายเงิน มันไม่ต้องเทคคอร์ส เราแค่เอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ ถ้าเกิดมันล้มเหลวขึ้นมา เต็มที่เราก็เสียแค่เวลา แล้วคุณว่านานแค่ไหนล่ะครับ กว่าที่เราจะทราบว่า เอ๊ะ มันมันใช่หรือมันไม่ใช่ จริงๆระยะเวลามันสั้นมาก คุณไปลองทำดูสักเดือน สองเดือน สามเดือนเนี่ย มันก็เพียงพอแล้ว คุณรู้อยู่แล้วมันไปได้ไม่ได้ถูกไหม ไม่ต้องไปทำเป็น สองสาม ปีหรอกนะครับ หนึ่งเดือน เอ๊ะ คุณลองดูแล้ว มัน เอ๊ะ มัน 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 มันแปลกๆนะ อ่ะ ไปดูเดือนที่สองอีกทีสิ เดือนที่สองมันก็ มันก็ยังทำไม่ได้นะ หรือเราผิดตรงไหนหรือเปล่า เอ้ย พอเดือนที่สามทำยังไม่ได้ เอ๊ะ เราก็เปลี่ยนบริษัทก็ได้นะฮะ ไปลองเรียนกับบริษัทอื่นดูบ้างก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะอยู่ในสายธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ พอเปลี่ยนบริษัทเสร็จปุ๊บเราไปเจอมืออาชีพเขาจะสอนงานเราเนี่ย เราจะเก่งมาก แต่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่ลงมือทำ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะไปศึกษาอะไรแล้วอยากจริงจังนะ ผมแนะนำให้คุณเนี่ยลงมือทำมันพร้อมกับการศึกษาไปด้วยเลยนะครับ ลองดูนะครับ แล้วธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้ท่านเนี่ย generate รายได้เป็น passive income ทำให้ท่านเนี่ยเป็นคนปลูกทุเรียนไม่ใช่เป็นคนปลูกถั่วงอก วันนี้ผมก็ต้องฝากหัวข้อนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วผมบอล เอ็ม เอ็ม Learning เนี่ยก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่กำลังทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อย่างที่ผมกำลังทำอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันนะครับ สวัสดีนะฮะ